กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รวมพลังขับเคลื่อนเมือง ไมซ์ for All และเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้มาอัปเดตเมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในแหล่งท่องเที่ยวแบบครบวงจรที่สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี กับเจ้าของฉายาเจ้าพ่อสวนสวย ดีกรีแชมเปี้ยนโลกเหรียญทอง นักจัดสวนเชลซีหลายสมัย คุณโต้งกำพลตันสัจจา ประธานผู้อำนวยการใหญ่ แห่งสวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับ คุณโต้งครับ
สวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นลานสวนดอกไม้ใหม่ล่าสุดหมาดๆชื่อว่าอะไรครับลานนี้คุณโต้งครับ
ก็สวนดอกไม้พญานาคครับ
โอ้โหนี่ครับดูครับด้านหลังก็เต็มไปด้วยดอกพญานาคนะครับ นี่ปลูกยังไงครับเนี่ยพี่โต้งครับ
<laughs> ก็ปั้นเอาครับส่วนใหญ่
ออกปั้นแหมนึกว่าปลูกมาตกใจเลย
<laughs> ครับ <laughs> ถือว่าเราปั้นพญานาคให้ทุกคนได้เห็นครบทั้งสี่ตระกูลนะครับเก้าองค์ทั้งหมด
ก็เป็นจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คใหม่อีกแห่งหนึ่งในสวนนงนุชพัทยา
ใช่ครับ
แม่สังเกตว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยคุณโต้งจะเน้นแนวความเชื่อหรือสายมูเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
ครับก็คนได้มากราบไหว้กันเยอะนะครับ อย่างพระพรหมเนี่ยชาวเวียดนามเนี่ยมาเยอะมากนะครับ
อ๋อ
เขาก็อยากเห็นอะไรอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ยเราก็เลยทำขึ้นมาให้อยู่ใกล้ๆกันไม่ต้องไปไกลได้กราบไหว้กันก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนนะครับ
และสถานการณ์การท่องเที่ยวมาถึงวันนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับที่สวนนงนุชพัทยาเนี่ยครับ
ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ายังสู้ก่อนโควิดไม่ได้ เราก็เลยถือว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติแล้วกันนะครับ เราก็ต้องสร้างจำนวนคนเที่ยวค่อยๆเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่นี่ลูกค้าหลักนี่ในประเทศหรือต่างประเทศหรือไงฮะ
ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นต่างประเทศก็เพื่อนบ้านเราแทบทั้งนั้นนะครับเป็นเป็น
เช่นเวียดนาม
เป็นอินเดีย
อินเดียไกลหน่อยฮะอ่า
เวียดนาม นะครับ เกาหลี ไต้หวัน
อย่างเมื่อก่อนที่มากันเยอะๆอีกชาติหนึ่งคือรัสเซีย ตอนนี้เป็นไงรัสเซีย
ตอนนี้เริ่มแล้วครับ รัสเซียนี่จะมาช่วงหน้าหนาวก็เป็นจำนวนมากครับ
และสวนนงนุชปัจจุบันนี้นะครับก็ยังถือได้ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวต้นแบบ ของประเทศไทยในเวทีโลกนะครับอันนี้คุณโต้งคิดว่ายังไงครับเรื่องของอารยสถาปัตย์ครับ
ครับ คือ สวนนงนุชนี่สี่สิบกว่าปีแล้ว มีหลายอย่างที่เราสร้างตอนแรกเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้ แต่อะไรที่เราแก้ไขได้เราแก้ไขทั้งหมด และตอนนี้สิ่งใหม่ๆที่เราสร้างเนี่ยเราเน้นเรื่องนี้เลยว่าจะต้องสำหรับผู้สูงอายุที่เข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุม อนาคตเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเรามุ่งถึงเรื่องนี้เป็นหลักเลย เพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยเขามาเนี่ยเขาจะได้ท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย เหมือนกับคนธรรมดาคนหนึ่งเลยครับ
จะเรียก friendly design
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนคงไม่เคยเห็นนะนี่อยู่ในอาณาบริเวณของสวนนงนุชอยู่หรือเปล่าครับอันนี้ฮะ
อยู่ในที่ของของป่าไม้แล้วครับ
อ๋อรอยต่อนะรอยต่อกันนะครับ
ครับก็ถนนเส้นนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเกาะอยู่ระหว่างของหลวงและที่ของเอกชน
สวนนงนุชนี่เราทะลุมาข้ามเนินเขามาแล้วดูนี่ดูวิวอลังการมากโอ้โหอันนี้คุณโต้งสวนนงนุชดูนะฮะเขาก็มาปลูกต้นไม้นะจะทำเป็นสวนป่าเพราะอย่างที่ว่านะพอไม่มีคนดูแลมันก็เสื่อมโทรมอันนี้คุณโต้งก็มาเป็นกิจกรรมเพื่อชุมชนนะนะเพื่อธรรมชาติเนี่ยโดยร่วมมือกับกรมป่าไม้นะคุณโต้งนี่สุขภาพนี่ฟิตเปี้ยเลยนะครับอยู่กับธรรมชาติ <laughs> รู้สึกมันโรยลาโรยแรงไปบ้างไหมครับพอเราวัยอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ ไม่เลยครับ <laughs> เราก็ เลยแรงครับ ผมผมคิดเสมอว่าร่างกายมนุษย์เราเหมือนเครื่องยนต์เนี่ย
อ่า
สมัยตอนแรกๆเราวิ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราวิ่งได้หกสิบ หรือแปดสิบดังนั้นเราก็ต้องช้าลงหรือว่าอะไรแต่ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม ไม่มีวันหยุด
เราก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ดีและใช้งานได้
เออ
<coughs> แต่อย่าไปหักโหมหักโหมเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้น
นี่นะครับอีกหนึ่งสุดยอดต้นแบบเมือง ไมซ์ for All เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและอาณาจักรการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลระดับมาตรฐานสากลของประเทศไทยในเวทีโลกที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ